ไม่ว่าจะ feel ไหนก็ตามแต่ภาพเนี่ยถูกเปิดเผยออกมาแล้วเนี่ยนะคะแม้ว่าจะมีการเบลอก็ตามในท้ายที่สุดแล้วเจ้าตัวเองก็คงรู้ตัวละค่ะว่าเป็นอย่างไรนะคะคราวนี้ถามว่าในกรณีที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยนะคะจะดำเนินการอย่างไรคนที่รับผิดชอบคนที่ดูแลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะเพิ่งเข้ามาเป็นรัฐมนตรีก็เจองานนี้ก็ต้องทำงานแล้วค่ะก็คือคุณสุชาติตันเจริญรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เข้านมัสการสมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามค่ะเพื่อขอแนวทางในการดำเนินการกับพระที่ผิดวินัยสงฆ์เพื่อกอบกู้วิกฤตศรัทธานะคะ ที่วัดไตรมิตรวิทยารามนายสุชาติตันเจริญรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เข้ากราบนมัสการสมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามในฐานะกรรมการมหาเถรสมาคมและเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกเพื่อรับข้อเสนอแนวปฏิบัติในฐานะกำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเพื่อกอบกู้วิกฤตศรัทธา จากการหารือเบื้องต้นให้ตำรวจที่มีหลักฐานดำเนินการกับพระที่ผิดวินัยสงฆ์แจ้งให้กับสำนักงานพระพุทธศาสนาควบคู่กันและให้กับเจ้าคณะหนแต่ละพื้นที่ได้รับทราบเพื่อบูรณาการร่วมกันทุกฝ่ายพร้อมทั้งร่างกฎหมายหรือกฎระเบียบโดยให้สำนักพุทธและมหาเถรสมาคมร่วมร่างกฎหมายเพื่อดำเนินคดีกับพระที่ผิดวินัยสงฆ์โดยเฉพาะพระราชบัญญัติคณะสงฆ์หรือกฎกระทรวงให้เร็วที่สุดและทำอย่างไรจึงจะสามารถดำเนินคดีกับพระและฆราวาสที่ร่วมกระทำผิดอย่างกรณีสีกากอล์ฟได้ นายสุชาติยังบอกว่าโดยส่วนตัวเชื่อว่าพระชั้นผู้ใหญ่ที่ถูกพาดพิงและทำการลาสิกขาไปแล้วไม่ควรมีความประพฤติเช่นนี้เพราะเป็นบุคคลที่ประชาชนให้ความเคารพนับถือและถือศีลสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดข้อเมื่อบำเพ็ญศีลมานานไม่น่าขาดสติจนถูกหลอกเพราะผู้หญิงเพียงคนเดียวจนทำให้เกิดความหวั่นไหวสำหรับมาตรการการควบคุมทางการเงินของวัดสำนักพุทธได้ออกกฎกระทรวงซึ่งมีผลบังคับใช้ตามกฎหมายวันที่หนึ่งตุลาคมเงินทุกบาทจะต้องเข้าในบัญชีวัดเท่านั้นพระจะถือเงินสดได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทและทุกบัญชีจะต้องฝากไว้กับธนาคารในพื้นที่เท่านั้นพร้อมทั้งในทุกเดือนก็จะต้องรายงานบัญชีรายรับรายจ่ายรายการยอดที่เหลือของแต่ละเดือนและต้องรายงานทางการเงินประจำทุกปีขณะนี้สำนักพุทธกำลังร่างระเบียบบังคับให้วัดทุกแห่งปฏิบัติตามหากฝ่าฝืนมีบทลงโทษตามขั้นตอนค่ะ
พัก